ดีครับ การพูดระห่ำในชีวิต ระห่ำในการพูดในชีวิต ผมลืมรายการว่ะทุกคน ผมเอาตั้งเลย ตั้งอย่างนี้เลยก็ได้ ชีวิตระห่ำในการพูด เมื่อเรามาอยู่ในช่วงที่เราจะบรรยายแล้ว มันทำให้เรารู้สึกว่าการเก็บกดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาเสียเลย แต่ว่าเราก็ไม่มองข้ามสิ่งที่ไม่ดีนั้น เพียงเราเรียนรู้กับมันว่าเราควรผ่อนคลาย จะทำให้ใช้ชีวิตในสิ่งต่างๆที่เราเลือกขึ้นมาเอง หรือทำให้เรามีปัญญาและสติ ในช่วงชีวิตที่อำนวยการที่เราจะทำให้ชีวิตมันได้ระห่ำในการพูด โอ้โห ชื่อนี้ระห่ำในการพูด เมื่อชีวิตนั้นสืบต่อกันไปทำเป็นวัฏจักรหักผานในชีวิต เราก็เลยควรเริ่มชีวิตที่ระห่ำ เมื่อมีการต่อสู้ฆ่าฟัน ชีวิตจะดับลงเหมือนกับที่เราระห่ำในการเดินทาง โอ้โห ชื่อนี้มาอีกแล้วระห่ำในการเดินทาง มันจะสู้ได้ไปอีก น้ำถึงเนื้ออีกหยดน้ำอีกหยดเนื้อ อีกหยดปลาแดก อีกหยดน้ำปลา อีกหยดชูรส อีกโหล อีกโหลด เอาใหม่ เอาใหม่ วันนี้เราไม่มาขายของนะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเลย ถ้าเราได้เรียนรู้ว่ามันคือการที่เรามุ่งสิ่งหวังไปในความเป็นการสั่นคลอนของชีวิต ในเมื่อชีวิตเรามัน perfect ได้มากยิ่งขึ้น แต่ยังไม่ perfect ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังมีขาดข้องปะล่องจ้องบัง ชีวิตน้องตัง ตังก็หลองกองจ้อง ฝนตกให้กั้งล่ม พูดง่ายๆเลยแล้วกัน ถ้าฝนไม่ตกให้วิ่งผ่าฝน ชีวิตมันก็เหมือนฝนตก ในเมื่อเมล็ดตกมายังดิน เราก็ได้มีน้ำและเมล็ดที่ใหญ่โตขึ้นมา มันจะเป็นสิ่งที่เราควรคู่ว่า เมื่อฝนตก ชาวนาจะดีใจ เมื่อฝนหยุด ชาวนาจะหาฝน ในเมื่อชีวิตมันขม อย่าไปกินยาพารา ล้อเล่น ล้อเล่น ยาพารานี่แก้ได้ทุกโรคนะ พูดเล่นนะครับ ผมไม่รู้เรื่องยาพาราหรอก ถ้าให้ผมพูดในเรื่องการใช้ชีวิตผมพอพูดได้ ผมคิดว่าในสิ่งที่เราเชื่อมั่นกันอยู่นั้น คือการที่หักเหของความคิด มันจะไม่เป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่ได้กันยอมรับในตัวเองเลย มันจะพุ่งขึ้นได้ได้อย่างไงล่ะ ในเมื่อชีวิตมันเหมือนกับขี้ที่โยนลงไปอยู่ในตม ผมพูดแรงไปหรือเปล่า ซอฟต์ๆหน่อยแล้วกัน อุจจาระที่โยนลงไปในตม แล้วมันก็คุณคิดว่ามันจะเหม็นกี่วัน ไม่อาจจะไม่มีใครไปดม ผม <laughs> ขี้อยู่ในตมอาจจะไม่มีใครไปดม <laughs> เออ เอา เอาเป็นว่าไม่มีใครไปดมหรอก ถ้ามันอยู่ในสิ่งที่สกปรก ชีวิตก็เช่นกัน ในเมื่อเรามีชีวิตที่สะอาดสมองเติบโต สนองเติบ ผมควรพูดยังไง ชีวิตที่สะอาดสมอง ชีวิตที่สะอาด สนองความคิดให้เติบโต มันเป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชม มันเวลามันพูดมันก็จะติดขัดขัดนิดนึง เพื่อติดขัดขัดปลอกปะแลกจอกปอกแกแป๊กกระดอกกระแดก ปอกปอกแป๊กแป๊ก เอาล่ะ หมดเวลาให้ความสนุกกันแล้ว คลิปนี้มันสั้นไปหรือเปล่า อยากให้คุณผู้ชมเม้นว่าควรจะสนุกได้มากกว่านี้ หรือควรทำให้คลิปได้ยาวได้มากกว่านี้ ให้คุณผู้ชมได้ฟังได้รู้เรื่องกัน วันนี้ระห่ำชีวิต ชีวิตระห่ำในการพูดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ชีวิตจะลงทั้งที ให้มันลงให้สุดไปเลย